ผมว่ามันเป็นโอกาสเพราะว่าการทำปุ๋ยหมักในประเทศไทยเนี่ยยังยังไม่เป็นไม่เป็นที่รู้จักมาก
ครับ
เพราะมันทำยาก
อืม ครับ
ตอนนี้มันมีวิธีวิธีใหม่ที่ทำง่ายขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็น่าจะทำขายได้
อืม
แล้วก็ส่วนการตลาดเนี่ยก็ต้องมันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับก็ต้องดูแลกันเอง
ครับครับ ครับ จากประสบการณ์ที่อาจารย์ทดลองแล้วก็ทำจริงมานะครับ สำหรับวิธีเนี้ครับ เอ่อ ของทางวิศวกรรมเนี่ยของแม่โจ้นะครับ มีจุดที่ต้องระมัดระวังอะไรไหมครับอาจารย์
จุดที่ต้องระมัดระวังก็เรื่องเนี่ยครับ
ครับ
ความชื้น
ครับ
แทบจะบอกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไปส่งเสริมเนี่ยแล้วชาวบ้านลงมือทำเนี่ย
ครับ ครับ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เขา
อืม
เขาไม่ใส่ใจในเรื่องการดูแลความชื้น
ครับอาจารย์
เพราะว่า
อืม
ยังหวังให้เทวดาฟ้าฝนดูแลกันเอง ซึ่ง
อืม
พอขาดความชื้นจุลินทรีย์ก็ทำงานไม่ได้
ครับ
การย่อยสลายเกิดไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นคุณภาพปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาก็จะตกตกทันทีมันมันไม่ผ่านเกณฑ์
อืม อืม สมมุติว่าที่อาจารย์บอกความชื้นเราต้องรดน้ำทุกวัน สำหรับบางคนแบบว่ามันติดธุระจริงๆอาจารย์
ครับ
เว้นไปวันสองวันนี่มีปัญหาไหม
อ๋อได้ไม่มีปัญหาครับ
อืม
ข้อดีของระบบชีวภาพแบบนี้คือ
อืม
จุลินทรีย์เขาก็ไม่ได้ตายเพียงแต่ว่าอย่างเราไปกรุงเทพเจ็ดวันเออไปต่างจังหวัดเจ็ดวัน
ครับ ครับ
เราก็จุลินทรีย์เขาขาดน้ำไปเจ็ดวัน
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
พอเรากลับมาเรากลับมาลดใหม่เขาก็ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าแทนที่จะเสร็จสองเดือนผมก็ไม่แน่ว่ามันจะเสร็จสองเดือนกับเจ็ดวันหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
หรือสองเดือนสิบวันมันก็จะขายขยายไปนิดแต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ
อืม ครับ ก็ยังใช้ได้ เอ่อ ปุ๋ยที่เรามาใช้เนี่ยอาจารย์ เราต้องไปตีป่นก่อนไหม หรือว่าเราไม่จำเป็น เอาใช้ได้เลย ก่อนที่บรรจุ
ถ้า ถ้าเราทำทำใช้เองนะครับพอมันแห้งแล้วเนี่ยทุกอย่างอย่างใบไม้ที่มันดูเหมือนจะจะเป็นใบไม้อยู่พอมันแห้งมันก็จะกรอบแตกยุ่ยลงไป
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเราใช้เองก็ไม่ต้องไปตีป่นนะครับ
อืม
แต่ถ้าจะทำขายก็ขอร่อนซะมีตะแกรงร่อนซะหน่อยให้มันสวยให้ให้เขาดูจูงใจให้ซื้อ
ครับ อืม อืมอืม ให้ดูดี ครับ
หรือทำเป็นอุตสาหกรรมก็มีเครื่องตีก็ใช้เครื่องเครื่องย่อยเศษพืชนี่แหละครับตี
ครับ ครับอืม อาจารย์ครับ ถ้าเราอยากจะเอาคอนเซปต์เนี้ยแหละ แต่เราย่อส่วนไปใช้ในบ้าน แทนที่เราจะต้องเป็นเกษตรกรใช้ แต่ว่าในบ้านใช้เนี่ยพอทำได้ไหมครับอาจารย์
อ่า ถ้าทำในบ้านเนี่ยแนะนำให้ทำในในเข่ง
อืม อ๋อ ในเข่ง
ก็หาเข่งมานะครับ
เข่งแบบที่เราใส่เสื้อผ้า เพาะเห็ดในตะกร้าอะไร
ใช่ตะกร้าตะกร้าใส่ผ้าก็ได้หรือเข่งพลาสติกที่มีขายทั่วไปอะครับหรือเข่งไม้ไผ่ก็ได้เอาเข่งพลาสติกดีกว่าเพราะมันมันไม่เปื่อย
<laughs> อ่า โอเคได้ โอเคครับ อ่า ครับครับ
ก็วางเศษพืชสักห้าเซน
อืม
สามส่วนนะครับ
ครับ
สามส่วนถ้าในบ้านระดับบ้านก็สามถุงพลาสติกก๊อบแก๊บ
อืม อืมครับ
นะครับ ห้าให้หนาสักสาม
ครับ
ห้าเซนแล้วก็มูลสัตว์ทับ
อืม
รดน้ำทำแบบเรียนแบบระบบวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ซ้อนไปแล้วก็รดน้ำทุกชั้น
ครับ อืม
พอเต็มเข่ง แล้วก็ รดน้ำทุกวันฉีดรอบๆ
อืม อืมอืม
แล้วทุกสิบวันก็เอาสายยางของเราเนี่ยครับ เสียบชูดลงไป
ก็คือไม่ต้องใช้ไม้เอาสายยาง
เพราะว่าถ้าเป็นเข่งมันมันเสียบง่ายมันไม่ต้องใช้เหล็กมันไม่เหมือนกองใหญ่ๆแล้วก็ระยะห่างรูก็ประมาณคืบคืบคืบอะไรเงี้ยครับทุกสิบวันก็เจาะ
อ๋อ ครับ ครับครับ อ่า
มันจะมีข้อเสียนิดนึงคือมันจะมีน้ำไหลออกมาน้ำส่วนเกินไหลออกมาจากการรดประจำวันเนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ควรวางตามมุมบ้าน
ครับ
มุมสวนที่มัน มันมันมีดินรองรับน้ำจะได้ซึม
อืม อืม
แล้วพอครบสองเดือน
ครับ
แล้วก็คว่ำ
อืม
คว่ำลง
ครับ
เลาะเอาใบไม้ที่มันไม่เปื่อยออกอะครับ
อ๋อมันจะมีบางส่วนที่ไม่ย่อย
มันก็จะบางๆผิวๆที่มันไม่เปื่อยเพราะว่ามันมันถูกอากาศไงมันถูกแล้วมันไม่มีจุลินทรีย์ที่จะมา
ครับอาจารย์ อืม ครับครับ
รอบๆข้างในเนี่ยครับก็จะเป็นปุ๋ยแล้วก็ทิ้งให้แห้งเหมือนเดิม
ครับครับ อืมก็แค่นั้นเองงั้นถ้าเกิดเราสนับสนุนให้ทุกบ้านทำมันก็ช่วยประหยัดค่าจัดการเรื่องขยะไปเยอะ
ก็ง่าย ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วก็ การทำเข่งแบบนี้ดีตรงที่ว่า
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเราหยุด
ครับ
รอเศษอาหารในครัว อย่างเช่นใบไม้
ครับ
แล้วก็หยุดไว้รอเศษอาหารในครัว
ครับ อืม
เอามาใส่
ครับ
ไม่เอาน้ำแกงนะครับ
ครับ
แล้วก็ขี้วัว
อืม
แล้วก็ปิดด้วยใบไม้แล้วก็หยุดไว้
ครับ ครับ
รอรอรอวันพรุ่งนี้มีเศษอาหารก็เศษอาหาร
อืม ครับ
ขี้วัวใบไม้
ครับ
รดน้ำแล้วก็หยุดไว้อีก
ครับ
ก็เป็นการจัดการอาหารหรือใครมีเข่งทำเข่งแล้วถ้ามีเศษอาหารก็
อืม
แง้มแง้ม
อืม
เอาเศษอาหารนี้ยัดเข้าไป
ครับ
ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ในระหว่างนั้นเนี่ย ในระหว่างสองเดือนเนี่ยมันก็จะคอยยุบอยู่เรื่อย
ครับอาจารย์
ใครอยากเติมก็ได้หรือใครไม่อยากเติมก็หาอีกเข่งหนึ่งเพราะว่าเข่งนี้มันเต็มแล้วก็ทำมีเข่งที่สอง
อ่า ครับ อืม พวกเนื้อสัตว์ใช้ได้ไหมอาจารย์
ก็ไม่มีปัญหาครับ
ใช้ได้เหมือนกัน
ผมเคย ให้เพื่อนใน Facebook เนี่ยเอาไก่ที่ตายอะครับ
ครับ ครับ
ยัดไว้ในกองปุ๋ยอยู่ในเข่งเนี่ย
อืม
มันก็ ต้องเข้าไปคุยอะครับเขาก็
ฮะ
หนาวหนาวนะว่าจะเจออะไร
<laughs>
มันไม่เจออะไรเลย หัวกะโหลกแทบจะไม่เจอครับ
ไป ก็ย่อยหมด
มันย่อยหมด
อืมอืม
จุลินทรีย์เขาเก่ง
อ่าก็คือทั้งเนื้อทั้งอะไรแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือน้ำแกง
แกงเนี่ย
ถ้าเผ็ดอาจารย์
เผ็ดก็ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
จุลินทรีย์มันไม่มีมันไม่มีลิ้นรับ
อืม อืม
มีเพื่อนที่ทำทำที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ตอนเจาะเนี่ยแทนที่เอาใช้น้ำประปาใส่เข้าไปเข้าน้ำแกงใส่
ครับ อ๋อ
แต่ปัญหาของการใส่น้ำแกงคือว่ามันใส่ไม่ได้ทุกวัน
อืม
เพราะว่าน้ำของเราเติมทุกสิบวันที่เจาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ แล้วอีกเก้าวันน้ำแกงก็คงต้องทิ้งไปก่อน
ครับ ครับ
คือใส่มากมากไปเนี่ยมัน ตัวน้ำแกงมันมักจะมีปัญหาเรื่องไขมันมันไปหุ้มจุลินทรีย์จุลินทรีย์หายใจไม่ออก
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ตายพอตายปุ๊บก็เริ่มมีกลิ่น
อืม อาจารย์มันมีตัว indicator อะไรบอกเราไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดทางเช่นว่า มันเกิดราขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้มีไหมครับสำหรับในการหมักแบบนี้
ในการทำปุ๋ยของผมเนี่ยเชื้อราสีขาวเนี่ยมันเป็นตัวตัวชี้ให้เห็นว่า
ครับ ครับ
บริเวณนั้นเนี่ย คุณลืมให้น้ำ
อื ม
สำหรับผมเชื้อราสีขาวไม่ได้เป็นตัวโทษหรือตัว
ครับ
มันเป็นตัวดัชนีให้เห็นว่าเอ๊ะเกษตรกรลืมให้น้ำจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความจริงความจริงเราผมจะสอนเกษตรกรมันมีขั้นตอนหนึ่งก็คือในระหว่างดูแลน้ำหกสิบวันเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องต้องมีหน้าที่คอยเปิดแง้มดู
อืม
ล้วงดูรอบกองปุ๋ยว่ามีจุดใดแห้งลงหรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้ามันแห้งลงเนี่ยมันเชื้อราสีขาวมักจะทำงาน
อืม
แล้วก็เพียงแต่กรอกน้ำบริเวณนั้นเยอะๆเดี๋ยวเชื้อรามันก็หายไปเอง
อืม ก็จะหายไปก็คือถ้ามีราขาวเนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนได้ว่าเอ่อคนดูแลอาจจะความชื้นไม่ทั่วถึง
ครับ
นะครับ อันนี้สุดท้ายครับอาจารย์อยากจะฝากให้อาจารย์ฝากนิดนึงครับว่าสำหรับเกษตรกรที่สนใจหรือว่าชาวบ้านที่สนใจนะครับไอ้ตรงนี้มันจะช่วยเอ่อยังไงได้บ้างนอกจากการเป็นปุ๋ยนะครับอาจารย์เพราะบางทีบางคนไปใช้สารเคมีก็ไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าบางคนไปเผาไปอะไรก็ทำให้ดีต่อสิ่งแวดล้อมครับเนี่ยรบกวนอาจารย์ฝากนิดนึงครับ
อ๋อครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ใช้ประโยชน์รีไซเคิลเศษพืช
ครับ
เรามีฟางในนาจุลธาตุในฟางเนี่ยอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมด
ครับ อืมครับ
ใครอยากได้โบรอน
ครับ
โมลิบดีนัมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสคลอรีน
ครับ ครับ
ซัลเฟอร์แมกนีเซียมแคลเซียมอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันอยู่ในฟางอยู่แล้ว
อืม
เรามาทำปุ๋ย
ครับ
แล้วกลับหมุนเวียนกลับเข้าไปเนี่ย
ครับ
ลองคิดดูว่ามีคนที่ทำแบบนี้แล้วทำข้าวอินทรีย์ได้ผล
ครับ
นะครับ โดยการหมุนเวียนจุลธาตุแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ยังยังใช้เคมีอยู่เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะสบายใจได้ว่าเนี่ยขนาดพวกที่ไม่ใช้เคมีเขายังสำเร็จของเราใช้เคมี
อืม ครับ
ก็สามารถลดลงไปได้ครึ่ง
ครับ
การลดไปได้ครึ่งแปลว่าลดต้นทุน
อืม อืม
ในขณะเดียวกันดินก็ดี
ครับ
พอดินดีผลผลิตก็ต้องมากขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือทำปุ๋ยเสร็จส่วนส่วนเหลือที่ใช้ก็ยังขายได้อีก
อืมอืม
มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเพียงแต่ว่า
ครับ
มันรอให้คนที่มีจิต เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ ครับ
เอ่อเป็นคนคิดนอกกรอบ
ครับ
อย่าไปสนใจเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
เทคโนโลยีนี้มันทำ เพราะว่าผมทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับได้ผ่านการพิสูจน์มาหมดแล้ว
ครับ
ครับอืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเชิญชวนให้
ครับ
ทุกคนลองทำ ไม่ว่าจะทำในในเข่งที่บ้าน
ครับ
หรือทำกองใหญ่ๆ
ครับ อืม
ครับ
อืม
มัน การใช้เพาะปลูกที่ใช้เคมีอย่างยาวนาน
ครับ ครับ
มันทำให้ดินเป็นกรด
อืม
ผลผลิตลด
ครับ
พอดินเป็นกรด เชื้อราโรครากเน่าชอบมา
อืมอืม
แล้วเคมีส่วนหนึ่งก็จะถูกตรึงด้วยความเป็นกรด ตรึงไว้ในดิน
ครับ
ถูก fix
อืม
ถูก fixation ไว้ พอเราใช้ปุ๋ยหมัก ไปบำรุงดินเนี่ย
ครับ
ดินกลายเป็นกลาง
ครับ
ไอ้ปุ๋ยเคมีที่เคยถูกตรึงไว้เยอะๆเนี่ย
อืม
ก็จะคายมาให้พืช เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน crop แรก การใช้ครั้งแรกครั้งเดียว
ครับ
พอดินเป็นกลาง ไอ้ปุ๋ยเคมีที่เคยถูกตึงก็จะคายให้พืชใช้เพราะมันก็จะเกิดการสะพรั่งของพืชภายในการใช้แค่ครั้งแรก
อืม อืม ครับ
แถม เชื้อโรคราที่ไม่ชอบความเป็นกลางเพราะเขาชอบความเป็นกรดเนี่ยก็จะหายไปอีก
ครับ อืมอืมอืม
จุลินทรีย์ดินก็จะเพิ่มจำนวนมากที่ที่ไปอาศัยอยู่กับรากพืชอยู่แบบพึ่งพาอาศัยเนี่ยเพราะได้รับอาหารจากปุ๋ย
ครับ ครับ ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยหมักของเรา
ครับ
จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะไปเบียดบังแย่งอาหารจากเชื้อโรค
อืม
ก็เป็นการดูแลระบบนิเวศทางดินอย่างชีววิธี
ครับ อืมก็คือเรียกว่าดูแลแบบองค์รวมเลย
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าใส่เคมีไปผลสุดท้ายเอ่อมันก็จะมีกับผลลบอย่างอื่น
ครับ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้การทำปุ๋ยหมักเป็นเรื่องยากเพราะต้องพลิก
นะครับ ครับ
เรามีสิบไร่ต้องการสักห้าตันเนี่ยเป็นเรื่องยาก
อืม อืมหนักมาก
ตอนนี้มันมีมันมีวิธีใหม่ละแล้วก็สำเร็จได้ด้วย
<laughs> ครับครับ ครับอาจารย์
ก็อยากให้ลองทำกันดูแล้วท่านไหนที่สนใจก็มามาดูมาเรียนรู้ที่ฐานเรียนรู้ที่แม่โจ้
ครับ ครับ ครับครับ
ที่แม่โจ้เนี่ยเราเอาใบไม้ในมหาวิทยาลัยมาทำปุ๋ยทุกวันเลย
อืม ครับครับ
หน้าฝนก็ทำเพราะน้ำฝนไม่เข้ากองปุ๋ย
ครับ อืมอืมอืมครับอาจารย์
หน้าหนาวหน้าร้อนก็จะมีชาวคณะจากทั่วประเทศมาดูงานอยู่เสมอ
ครับ ครับ ครับ
ฟรีครับ
ครับ
ในวันเวลาราชการ
ครับ
แล้ว มันได้ปุ๋ยออกมาทุกวัน
ครับ
ผมก็ขายทุกวัน
อืม
ขายในราคาที่ที่พออยู่ได้ แล้วเชื่อไหมครับว่า
ครับ
เงินที่ได้เดือนเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็เป็นเงินเดือนสองคนการได้สองคน
ครับ ครับ อืมอาจารย์ขายโลเท่าไหร่ครับเผื่อหรือว่าตัน
สี่พันตันตันละสี่พัน
สี่พัน ตันละสี่พัน
กิโลละสี่บาท
อืม
ก็
โอ้ถูกมากนะอาจารย์
ก็ผมขายไม่เก่ง ผมไม่มีตราด้วยซ้ำ
<laughs> ก็ดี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 สำหรับเอ่อคนที่สนใจเรื่องเกษตรนะครับครับ
ใช่ใช่แล้วก็เข้ามาซื้อถึงที่เข้ามาซื้อซ้ำก็แสดงว่ามันก็มันใช้ได้ละ
ครับ ของมันดี ครับ
แต่ที่ที่น่าสนใจคือจากใบไม้
อืม
เราเลี้ยงคนงานได้สองคนแล้วก็
อืม
สองคนนี้ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับอาจารย์
แล้วก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาดูงาน
ครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสนใจครับอาจารย์ติดต่อหรือว่าเอ่อไปดูของ Facebook ของอาจารย์ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ครับของอาจารย์ก็เดี๋ยวดูขึ้นที่หน้าจอนะครับว่า Facebook ของอาจารย์ไปติดตามอาจารย์ได้นะครับก็มีแฟนๆเยอะเลยนะครับก็วันนี้ยังไงต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ เราเห็นไหมครับ ว่าปุ๋ยอินทรีย์โดยไม่ต้องกลับกองนั้นทำได้ง่ายมากงั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมกันทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อจะช่วยลดโลกร้อนกำจัดขยะนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามหรือเข้าไปค้นหาได้ที่เว็บไซต์ของ iFarm นะครับและครั้งต่อไปนะครับ iFarm จะนำข้อมูลดีๆจากเรื่องอื่นๆมาเผยแพร่ต่อไปครับ